นิดหนึ่งนะพี่วิสิตมาคนแรกเลย นะครับนะฮะถ้านับเวลาจะเป็นคนแรกของวันพรุ่งนี้พอดีนะพี่เนาะนะครับผมก็ <laughs> นะครับน่ารักมากนะครับมาถึงแล้วก็ รถเราเริ่มออกเดินทางเหมือนเป็นประหนึ่งเป็นประธานในการเปิดงานนะฮะเอาฤกษ์เอาชัยก่อนการเดินทางเลยนะครับมาปุ๊บจริงๆ
โอ้เย็นสบายจังเลยนะ
ไม่เป็นวอร์มก่อนเลยนะตะคริวกินด้วย โอ้ยนี่ไม่ใช่กระโดดทีนึงอ่ะ
ราเช่
สน็อกเกอร์ยังไม่ได้เลยไปดำยังไง โอ้มันไม่มีแว่นตามันดำไม่ได้
หัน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 
ไม่ไหวอะ ไป
มาแม่ลูก
เหนื่อย
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
แม่ครับอีกสักคนได้ไหมพี่
ดีไหม
เดี๋ยว
อะไร เออลอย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 พอลูกใหญ่ใหญ่ เย็นใหญ่
ดูฮะดิ้น
ไล่เข้าไปข้างในเลยฮะไป
อย่าดิ้น
ลงเรือมา ตรงนี้ก็จะเป็นนี่จำน้ำ
แต่
อย่าคึก
อย่าเดี๋ยวหลุดไปพ่อ จับไว้จับนี่ไว้จับห่วงนี้ไว้นี่จับนี่ไว้นี่จับห่วงนี้ไว้ เออมันมีห่วงอยู่ไหม
ดูคอไว้ลูกค่อยหันหลังก็ได้หันหลัง
ประคองพวกนี้
ไปเลย เอาไปต่อไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆค่อยใจเย็น ตีเท้าไว้เท้าไว้ลูก
โอ้เดี๋ยว
เงยคอไว้
ให้โฉ
เงยคอไว้
เหนื่อยนะ เอวาอย่าลุกมือพ่อ
เหนื่อยไหม
เป็นไงบ้างพี่
ฮะ
เอาชูชีพออกก่อน
อ่ะเหรอตรงนั้นเหรอ
มันต้องขึ้นทางบันไดหรือเปล่า ไม่รู้จะรู้ว่า เห็นไหมตอนแรก เจ็บป่ะแสบอยู่
ไหวไหม
จะแดด
รอแม่งี้
อาจจะมีคน ที่เธอใฝ่ฝัน อาจจะมีใคร ใคร อย่างฉัน มันจะมีให้เธอเพียงคนเดียวไป จะเอาความรักที่มีเก็บไว้รักนี้ก็ยังอยู่เป็นรักแท้ ให้เธอเท่านั้น ด้วยใจที่พร้อมที่เธอ จากคนอย่างฉัน ออกพร้อมๆกันตอนประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับประมาณ 10 โมง 15 เริ่มทยอยคืนกุญแจเก็บกระเป๋าสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องรีบร้อนนึกดูให้ดีอย่าลืมแบกกันเยอะนะครับผมเพราะวันนี้เราแบกมาเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นคืนนี้ทานเยอะๆดื่มเยอะๆรวมทั้งอาหารด้วย นะในระหว่างที่ทานลองดูซิโต๊ะเพื่อนๆโต๊ะข้างๆเรามีอาหารเหมือนเราไหม เรา
Let's play casino. Bring four friends plus you. You ain't nothing but a flirt. The way you bouncing in that shirt, it's amazing how you drop it, how you pick it, and still make it work. Your body lethal. I might LA freak you. Got that booty fat, sit back, on your back, make it clap. Lights on, lights off, make it clap. Yeah.
นะครับ ดูความพริ้วฮะไม่เป็นสองรองใครจริงๆบอกเลยหนูเอ้ย ขออนุญาตเอารถตักดินก่อนนะ วาดลวดลายกันไปจากเอวขึ้นสู่คอจากคอไปใต้รักแร้หมุนไปเรื่อยๆสุดยอดนะครับ ฝึกไม่ยากครับแต่ต้องใช้เวลาเพิ่มเป็น2ห่วงฮูลาฮูปนะฮะควงไปสลับไปสลับมา ได้กลิ่นไหม้ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะนี้ขนไม่เหลือแล้วตามตัวนะครับผมนะฮะ ฝึกทุกวันนะครับผม เอาละครับขึ้นเรื่อยๆฮะชำนาญมากจากเอวสู่คอแล้วไปแขนตอนนี้อยู่ที่มือเรียบร้อย อยู่ที่คอใต้รักแร้ลงมาเอว วาดลวดลายนั้นคือวงที่สวยจริงๆนะฮะเป็นประหนึ่งวงสวิงที่งดงามจริงๆ เร็วขึ้นครับเร็วขึ้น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 สุดยอดปรบมือ สวยงามครับสวยงาม วัยรุ่นจ๋า มีวัยรุ่นขอเสียงหน่อยได้ไหมเอ่ยสุดยอดครับ ฮึบฮึบฮึบ ใครเดินผ่านไปดึงเข้ามาเต้นได้นะฮะ ไปเคลียร์กับสามีภรรยาเขาก่อนแล้วกันนะครับ มีคนเคยบอกไว้ว่า อกหักไม่เคยหนักหัวใครครับ แต่ไปหนักหัวใจของคนที่ไม่มีใครเอาครับผม <laughs> ไปแถวบ้านนะพี่ <laughs> โดนใจโดนใจ กินเข้าไปเยอะๆฮะ เขาบอกว่าเหล้ายาทำร้ายแค่ตับไต แต่มันไม่เคยทำร้ายหัวใจเหมือนใครบางคนนะครับ <laughs> กูยืนตรงนี้เขินมากพูดเลย แบบนั้นแหละครับผมนะฮะ <laughs> นานๆทีคุณสามีจะออกจากบ้านนะครับ ปล่อยเขาไปฮะปล่อยเขาไปครับวันนี้ แต่ขอให้รักษาหน้ารักษาท่าเต้นของตัวเองด้วยฮะ อัปเกรดสักนิดนึง โยโยโย ท่าไม่เท่าไหร่แต่หน้าพี่ได้จริงๆครับ โอ้มันมาก หมายถึงคุณแม่นะฮะมันมากๆจริงๆนะครับผมอ๋อไม่เกี่ยวครับ ใครรู้วิธีทำไง ไม่ให้มีโฆษณาบอกด้วยนะ เกินคำว่าอร่อยจริงๆนะครับ ให้ใจไปเลยผมจัดให้พี่ อยู่ในโหมดอูมามิเลยครับผม อร่อยเหาะไปเลยทีเดียว จากรุ่นพ่อสู่ลูกเลยนะครับ นิดนึงนิดนึง โย่ ฮึบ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  อันนี้คือมันที่สุดแล้วครับผม เต็มที่ครับ เต็มที่กันไปดูเฉพาะคนที่ใช่แล้วกันครับ ยุมาเราก็จัดไปนะครับ โยกไว้ พี่รัฐครับพี่รัฐจะนั่งท่านี้ทั้งคืนเลยหรือเปล่าครับ ให้สลับแนวสายตื้อสายย่อแล้วกันครับ หลังจากช่วงนี้ไปเราจะแดนแบบบ้านๆบ้างแล้วกันครับ ช่วงนี้เอาตื้อกับย่อไปก่อนอีกแป๊บหนึ่งจัดให้แดนบ้านๆแล้วกันฮะ
นิ่งเลย
จัดได้เลยต่อเนื่องครับเดี๋ยวขาดตอนนะ จัดกันไปเลยทีเดียวยาวๆฮะเสบียงเรามีครับ รถเราเหมามาแล้วหมดตรงไหนอยากได้อะไรบอกครับ กัปตันใจดีฮะจอดได้ทุกที่เลย รับรองมั่นคงมากับพวกเราป่าดงดอยการท่องเที่ยวครับ ที่หนึ่ง ชื่นชอบผลงานการขับรถ ทุกเส้นทางฮะ ขอบอกเลยทางโค้งยังมั่นคง ทางตรงยิ่งมั่นใจครับ ไปกับพวกเราทีมงาน Next Step Bus ครับท่าน จัดให้หน่อย ถามแฟนเขาด้วยเหรอ ได้ลงมาด้วย ทั้งคู่เลยเหรอ เฮ้ยไอ้จ้ากูอยากปั่นเรือแบบนี้มั่งอะ
ได้ยังคำถาม